กินหลีหานะสิบเตียมอ่ะอัมปุยาสิบเตียมหนีที่ข้อนุกิตาสาไอ้จ้อมาไกลอ่ะ
啊啊！二嫂的三皮，
อ๋อหนีซ้อสัมแพ้
做啊啊，刚这吧做菜板，韭菜板。
จ้อช่อยปั้น หนีที่คอนไอ้ยา
我我想做。
หนีที่คอนนะนี่ยิ้วเสียกนะเสียกร้อยร้อยชิปแหมออ่ะ
哎，有想啊。
你那煮好了，你那
แล้วแล้วก็หันยิ้วแถวก้อนหำช่อย
我来变，炒啊炒啊，小妹。
หนีที่คอนอ่ะจ้อมาไกลคือจ้ออันหนาวเงี้ยอ่ะอุ้ย
啊烧哈，
好啊，那个好啊，
那那木用啊。
แล้วตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเศษนะคะพอบอกว่าจะกิน
还是啊，
กิ้วช่อยปั้นเขารวมตัวกันดูสิคะ
你
无去都做也好，
ทีมงานทำ
我那个去去都做也好。
กิ้วช่อยปั้นตอนสี่ทุ่มบ้าไปแล้ว
那饭来做做韭菜板，
นี่
我是唔要话娘来木头弄来吼，
ตายตายตาย
啊。
我
เรียกกันมาค่ะ
恭喜十桥，
我我看个专门做半上，我带条带只个个胶棍来呢，胶棍都爱呀，这都好。
哎呀，小师傅啊！哎哎，你说。
咱咱来去把你专门专门拿桥，哎，那还俩是
อ๋อมันจะได้กลม
哎，
改呢，嘿
ๆอ๋อก้อยๆอ่ะ
我那钱，
嘿嘿，嗯。
แล้วนาอาอา
动来，
好，我要去包好嘛？
好，好，
อ๋อ
我要
นี่คือแซ่ซิวเสียน่ะ
我去包好嘛？
อ๋อที่คอนคือเป้า
可以，可以，可以。
โหอันมังเนาะไอ้ยา
啊，
ห่อแล้วอ่ะ
那钱来讲个哈。
拿拿菜来装啊！
อ๋อ
哎，进来，从从
老西北，
อ๋อ
哎呀，
น้าซักน้าซักร้อยแฮหมออ่ะ
啊，
哎呀，我我看你两个不开了，一个朋友咱谈恋爱就改，我们
张米粉。
อ๋อ
看人家做饭啥那个那个做球棍那个哎，
อย่างนี้ที่คอนเนี่ย อันเหนาเงี้ยนะนี่ดูดูวิธีการทำของเขานี่เห็นไหม
练那个棍，
这要搞豆腐，
อ่า
哎。
要腐搞。
แล้วมันก็จะเป็นหลุมๆเพื่อที่จะได้ใส่ไส้นะอ๋อเห็นไหม
这我来表里，
อันก้อยอ่ะนี่
按改哈。
ล็อกอาร์คอ่า
猪肉头干，
จุงอยู่แถวก้อนวะ
福蒜香菇。
ฝูซอนเฮียงกูก็คือมีหมูมีกระเทียมแล้วก็มีอ๋อเฮียงกูก็คือมีเห็ดหอมมีกระเทียมแล้วก็มีเต้าหู้หมูสับนี่ไส้เยอะมาก
冇冇我冇。咩眼眼冇啦，今日你係要買股就冇錢
ย้ำนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มนะคะเมื่อเราบอกว่า
慢慢。
เราอยากจะกินกิ้วช่อยปั้นบ้าไปแล้ว
你你要
วุ่นวายกันทั้งบ้านนะคะ
啊，不要感动啊，不要你啊。
นะนะคือช้อยเกี่ยวฟุนจุงอ่ะ
十五分钟。
ซิมึงฟุนจุงอ๋อสองลิ้นงะแม่ยุงอ่ะเหียงอ่ะเตรียมเหียงอ่ะ
点香是真个去，点香是真万字板，是真个种甜啊
อ๋อวันจื้อปัน
不，
万字板来做呀。
嘿。
อ๋อนี่ชี้คอนคือภาษาอะไรเสียงฝูจอสิบเตียมอ่ะอ้ำปุยาสิบเตียม
应该咧八点。
โอ้
ทำให้กินเลย
ดูนะคะ เหตุการณ์ความวุ่นวายยังไม่จบนะคะ เพราะเรามีแขกมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ทุกคนล้วนสนุกสนานกับการเข้ามาทำกิ้วช่อยปั้นนะ แต่อันนี้ไม่ใช่กิ้วช่อยแล้ว ดูความวุ่นวายเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่ม เพียงเพราะ ก๋ำแจ๋บอกว่าจะกินกิ้วช่อย <laughs> ต้น ต้นเหตุแห่งความวุ่นวายอยู่ตรงโน้นนะคะ
ไม่น่าพูดเลย
โอ้โห
ว่าหรือยิ้มชู้ใช้ป่ะไม้มาเหมา
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ผู้ชายอย่างเดียว
อ๋อ
ไอ้งานบอกไอ้ทำมาชิโซ่
ไงตี้ไงตี้ที่ไงว่า
ผู้ชายเสียเดียวไอ้เชฟ
อันนี้过来，哎呀来呀，你过来，还就是来木片。
係啦，叫他嘢西食我都嫌强强，挨单单挨五毛，
矮四五毛啦，矮
啊好。
แล้วหนีหนีจิกาหมูจอนะ คือห้ามภาษาเลยจอ
ไอ้เจ้าห้ามเลี้ยงชิโซ่
แล้วกูโต
อ่ะอ่ะเจ๊ได้มาซื้อจอยอ่ะ
อ่าซื้อจอยอ่ะ
ใหม่หมอ
ค่ะ
ยูโจ้เลยใหม่หมอ
หมอ 自家做了吃得难了，买到了吃。
冇自
冇就来买啊，哎个，哎七手，哎你手成别
อาแจ๋หนีจี้คอนนะคือจิกานะหันหมังจ้อลอยชิดอ่ะ แล้วหนีลอยก็คือจิกาจ้อพวกหนีชิด
呃，平时老家的讲过年样就。
อ๋อเห็นไหมกล้วยเหนียนจังหิวอ่ะโอ้โหอันลีหอยอ่ะ
平时冇爱。
อ๋อ
กินหำถงโลกินหัดส่งชิดสุด
你还上石子做，包饺，哎马狗饭。
ขนมกุยช่ายนะ เอ่อไส้กุยช่าย
你唱，哎来，吃西瓜。
กิ้วช่อยอานะ อืมนี่ชิคอน อ๋อกูล็อกอันต่อนะ
เราอันโต
อ๋อ
หลาน
หลานหลานเลี้ยวอ่ะก็เสียกผีพอกพอกแหรอ
เออเอ้ยแล้วงั้นสิว่าอันเผา
อ๋อ
เรามาละ吃西瓜，你要到啥先吃西瓜嘛？
唔使，唔係唔得晒食，
กือกือซิวซิว唔หันน่ะ
你呀？
ไงย่ำหันน่ะ
我一唔食你先，食你先。
อือหือ
มีซีตัวหันเขียม
อันหนาวเงี้ยอ่ะกินหงิด
ไม่ก็ขาว
อืม
哎，可以喊我先吃哈，看他韭菜啊，韭菜看不够咸嘛，唔够咸还可以还可以来翻酱。
จอกิ้วช่วยปั้นหันหมังห่อนะ นี่ เลยชิดซีกว่า <laughs> ห่อชิดหมออะซีกว่า ห่อชิดอ่ะ อาแจ๋ปีไทยแกวดอ่ะซีกว่าห่อชิดหมออ่ะ
ข้าวเขียมเอง
อ๋อห้าวเถียมเหรอมึงตีว่าคือล็อกมาใกล้ก็ หมอฟุตเหรอ ยิ้วฟุตแซ่แซ่ใกล้ให้หมออ๋อ อ๋ออ๋อ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะเอามานึ่งแล้วนะคะนะหลอยช้อย อ๋อซิมฟุนจุงตุ้ยไหม อ๋อ ป้าบอ่าโอเคเต้นหาเต้นหา ซิมฟุนจุงต้อแล้วอ่ะช้อยห่อเลยนี่ชี้ข้อนะไหวเจียงหมออ่ะอ๋อ ขณะนี้นะคะ เวลาเกือบห้าทุ่มนะคะ เอ่อเขาก็เพิ่งจะทำกิ้วช่อยปั้นเสร็จ <laughs> กินหลีหานะ ชิบหยิดเตรียมมาอ้ามกุยาจังช้อยห่อไอ้ยา
是。
ตอนนี้ห้าทุ่มเพิ่งจะนึ่งเสร็จแล้วเขาก็บังคับว่าเรามาแล้วต้องกินอ่ะไส้ละหนึ่งลูกนะ เดี๋ยวชิมดูนะ ไม่มีน้ำจิ้มใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างนี่ก็คือ เรียกว่า original จริงๆจากเซินเจิ้นนะ ชิมจุน อืมเคี้ยงเคี้ยงอ่ะไหวเคี้ยงอือหือเยอะกว่านี้
ร้อน
ร้อนร้อนอร่อยอร่อยอร่อย
再讲啊！
ทอดชิดทอดชิด
吃过太久啊。
เราไปบอกเขาว่าจืดไปหน่อยหนึ่งนี่เขาไปเอาไอ้คนอมานี่คนจีนซื้อคนอมา แล้วเขาก็เอาไปขยำหนุนกำลังคลุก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 อยู่ในโน้นใส่คนอค่ะ